สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเวทีชุมชนนะครับ สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปขยับเรื่องยาเสพติดกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะยาเสพติดที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเราหรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ตัว เรื่องของยาเสพติดนั้นไม่ได้เลือกนะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะปฏิบัติได้ทั้งในครอบครัวและในชุมชนนะครับ วันนี้มีชุมชนตัวอย่างมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับผมในรายการนี้นะครับ นั่นก็คือชุมชนสามเหลี่ยม เราจะมาคุยเรื่องสามเหลี่ยมอุ่นใจต้านภัยยาเสพติดนะครับ แล้ววันนี้ที่มานั่งคุยก็เป็นเหล่าแม่ทัพในกองทั้งนั้นนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านสมชาติชัยอายุธนะครับ ท่านเป็นประธานชุมชนสามเหลี่ยมสาม แล้วก็เป็นผู้ประสานงานชุมชนชุมชนนะครับสามเหลี่ยม หนึ่งถึงห้า ด้วยนะครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมนะครับ ท่านผอ.นิกรณวโชติรสนะครับ และอีกท่านหนึ่งเป็นสุภาพสตรีหนึ่งเดียวในเวทีนี้นะครับ ดรชนกฤทัยชื่นอารมณ์ ท่านเป็นประธานสาขาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมต้องขยับเข้ามาฟังกันหน่อยนะครับ น่าสนใจเพราะว่าเป็นหนึ่งในห้าชุมชนหรือว่า top five ที่เป็นชุมชนที่น่าจะเป็นตัวอย่างได้นะครับท่านประธานสมชาติครับ ชุมชนสามเหลี่ยมรูปแบบเป็นยังไงการบริหารจัดการ คนในชุมชนมีอาชีพอะไร แล้วเราบริหารการดูแลกันยังไงฮะ
ครับ ชุมชนสามเหลี่ยมสามเป็นตัวแทนของชุมชนสามเหลี่ยมทั้งห้าสามเหลี่ยม
ครับ ครับ
สามเหลี่ยมจะประกอบด้วยสามเหลี่ยมหนึ่งถึงสามเหลี่ยมห้า
ครับ
มีพื้นที่ประมาณสองตารางกิโลเมตร ก็มีจำนวนครัวเรือนประมาณ สามพันสองร้อย ครอบครัว ประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน
ครับ
คนครับ อาชีพส่วนใหญ่ของประชากรนะครับ สามเหลี่ยมภาพรวมจะมีอาชีพรับจ้างมากที่สุด
ครับ
รองลงมาก็คือการค้าขาย
ครับ
แล้วก็พนักงานบริษัท แล้วก็ข้าราชการครับ
ครับผม ทีนี้รูปแบบของชุมชน ผมไปแบบให้คุณผู้ชมเข้าใจเลยนะครับ เพราะเราคุยเรื่องยาเสพติด ในชุมชนมีปัญหาเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับท่านประธาน
ก็ตอนนี้นะครับปัญหาเริ่มเข้ามานะครับปัญหายาเสพติดเริ่มเข้ามาระบาดในชุมชนอีกครั้ง
อืม ครับ
ภาพรวมแล้วก็จะเป็นสารระเหยมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็นกัญชา
อืม ครับ
แล้วก็เป็นพวกยาบ้านะครับ
อืม สารระเหยเป็นตัวง่ายที่สุดสำหรับเด็กเยาวชนผู้ใช้แรงงานหรือเปล่าฮะ
คือส่วนมากจะไม่ใช่เด็กและเยาวชนที่ใช้แรงงาน จะเป็นเด็กเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา
อื
ครับซึ่งใช้สารระเหยซึ่งหาซื้อได้ง่ายราคาไม่แพงครับ
ม ครับ ในฐานะที่เป็นประธานชุมชนเรามีการพูดคุยกันบ้างไหมกับร้านรวงที่จำหน่ายของพวกนี้ในชุมชนเรา
ถ้าในชุมชนนี่ผมจะดูแลฮะดูแลมากเลย
อืม
แล้วก็ร้านค้าถ้าผมทราบผมก็จะชี้แจงให้ฟังว่ามันเป็นอันตรายต่อชุมชนและเยาวชนภายในชุมชนครับ
ครับผม ตัวเลขนี้รุนแรงแค่ไหนครับท่านประธาน
ก็ที่มีข้อมูลอยู่ในมือตอนนี้ ห้าสิบสอง คน
ห้าสิบสอง คน
ครับผม
นะครับ จากตัวอย่างที่เป็นตัวเลขสุ่มเสี่ยงสักประมาณเท่าไหร่ พัน สองพัน ร้อย สองร้อย ห้าร้อย ครับ
กลุ่มเสี่ยงนี่มีประมาณ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ครับผม
แต่ว่าตัวเลขที่ได้มาคือ ห้าสิบ กว่าคน
ครับ
ก็คือ หนึ่งในสาม นะครับ
ครับ
ถือว่าเยอะนะครับคุณผู้ชม ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาที่ท่านสมชาติอีก ไปที่ท่านผอ ผอครับ เป็นเด็กนอกระบบการศึกษา
ในระบบครับ
เราจะในระบบแล้วฮะ
ในระบบครับ
ที่ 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 ที่เป็นปัญหาคือในระบบหรือนอกระบบ
ของผมนี่ดูแลเด็กนอกระบบการ
ท่าน
ดูแล
ศึกษา
ท่านประธาน
นอกระบบ
ครับ
ดูแลระบบผมดู
อ๋อ ของผอดูอยู่ในระบบ
ครับในส่วนในระบบ
ในระบบมีปัญหาไหมฮะ เอาตรงๆเลย
ในปัญหาเอ่อปัญหาเรื่องยาเสพติดในในระบบเราเนี่ยก็ก็พอมีอยู่บ้าง
ครับผม
นะครับ แต่ถามว่ารุนแรงไหมก็ไม่รุนแรง
อืม
คิดว่าเราควบคุมได้
ครับ
นะครับ เพราะเราใช้ระบบติดตาม
อืม
นะครับติดตามอย่างใกล้ชิดบ้านสามเหลี่ยมครับผม
โรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม เอ่อ ถึงชั้นมัธยม
ปีที่หกครับนักศึกษาปีที่หกครับ
ปีที่หกเลยใช่ไหมครับ กลุ่มไหนที่ ที่มีตัวเลขมากที่สุดครับผอ
กลุ่มมัธยมต้นครับ
มัธยมต้นประเภทไหนครับ
ครับ
ยาบ้ากัญชา หรือว่าสารระเหยฮะ
ก็ดูแล้วมีทุกประเภทเหมือนท่านประธานว่า
อืม
นะครับ แต่ว่าก็รู้สึกก็ไม่ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
เบื้องต้นกิจกรรมที่ ที่ทำอยู่กับเด็กๆในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยทางโรงเรียนมียังไงบ้างฮะ
เราเรามีครูที่รับผิดชอบด้านนี้โดยตรง
ครับ
นะครับ ครูเนี่ยจะเป็นครู จริงๆแล้วความรับผิดชอบเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งเรียน
ครับ
แต่ก็จะมีครูที่เป็นครูแกนนำครูที่รับผิดชอบเอ่อควบคุมกำกับติดติดตามเด็กอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องต้องมีข้อมูลกับประสานกับทางท่านประธานชุมชน
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนภาคส่วนราชการอื่นๆนะครับ
ครับ
เพื่อให้การดูแลมีการคัดกรองเด็ก
อืม
ในระดับต่างๆนะครับ
ครับ
และถ้าปัญหาใดที่มันนอกเหนือจากที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมกำกับติดตามได้เราก็ต้องขอความร่วมมือ
ครับ
จากท่านประธานนะครับจากทางฝ่ายของท่านอาจารย์
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็ต้องต้องช่วยกัน
อืม
เราก็ใช้ความละมุนละม่อม
ครับ
เพราะเราคิดว่าทุกคนคือลูกเรา
อืม
นะครับ เราก็ต้องดูแลเขา
ครับ
นะครับ
แต่โชคดีที่มันไม่รุนแรงใช่ไหมครับผอ
ครับไม่ไม่รุนแรงครับ
เพราะนั้นก็ ก็สบายใจได้นะครับ คิดว่าผอ.
วันหยุดน่าจะไปรับงานที่พันธมิตรนะครับผอเสียงหล่อมากกว่าผมอีกนะฮะ
โอ้
เสียงผอหล่อมากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ไปทางที่เอ่อเรื่องของจิตเวชเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
นะครับผมจะต่อเนื่องไปอย่างนี้เอ่อท่านดรครับปัญหาที่เด็กในปัจจุบันเนี่ย ไปมุ่งเน้นในเรื่องของ ยาเสพติดมันยังเป็นประเพณีเดิมไหมเพื่อนชักชวนจุดเริ่มต้นคือการจะเริ่มสูบบุหรี่ไหมเหมือนสมัยที่ผมโตมาไหม
คือถ้าตามอ่าถ้าตามอ่าตำราเลยนะคะคือวัยนี้ก็เป็นวัยที่
ครับ
อยากรู้อยากลองเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะอันนี้ใช่เขาหรือเปล่าอันนี้ทำได้หรือเปล่าทำแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ตามวัยตรงนั้นก็คงจะไม่ต่างกันมากอะค่ะเพียงแต่ว่าบริบททางสังคมก็ทำให้มันต่างขึ้นง่ายขึ้นหรือว่ายากขึ้นก็แล้วแต่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วตัวไหนที่คิดว่ามันไปกระตุ้นเด็กมากกว่ายุคสมัยก่อนครับในปัจจุบันนี้ฮะ
ตัวไหนที่คิดว่าไปกระตุ้นเด็กมาก
ใช่ฮะ
คือเมื่อกี้ก็คุยกับท่านผอนะคะก่อนที่จะเข้ามาก็คือเรื่องของ
ครับ
เกิดขึ้นโดยทั่วไปไม่เฉพาะสามเหลี่ยมหรือไม่ไม่เฉพาะ ในจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าทั่วๆไปก็คือ
อืม
ในเรื่องของการ ตัวใครตัวมันมากขึ้นแยกกันอยู่มากขึ้นขาด
ครับ
ความอบอุ่นหรือว่าการใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกันเนี่ย
ครับ
ลดลงในเรื่องของครอบครัว
อืม
ค่ะ
มีคำแนะนำไหมครับสำหรับโรงเรียนหรือว่าสำหรับชุมชนที่กำลังร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันฟันฝ่าวิกฤตตรงเนี้ยที่กำลังเกิดขึ้นในชุมชนของตนเองเนี่ยฮะ
ก็ สัมพันธภาพอะค่ะเพราะว่าถ้าปัญหาเราเห็นว่ามันคือการที่เราขาดการเข้าใจกันคุยกัน
อืม
ก็คือเรื่องสัมพันธภาพก็ต้องมาก่อนคือเราต้อง
อืม
อ่ามีสายใยสัมพันธ์กับเด็กก่อนแล้วถ้าถ้าจะบอกว่าตามทฤษฎีก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะว่า
อืม
เด็กเขาเห็นตัวเองยังไงเวลาที่เขามีสัมพันธภาพกับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่สำคัญกับเขาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าครูหรือว่าผู้นำชุมชนที่เขาเคารพอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ส่วนหนึ่งมันก็จะสะท้อนเข้าไปในตัวเขาว่าเขาเห็นว่าผมมีคุณค่าผมก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่านั่นเราจะเป็นเกราะป้องกันเขา
อืม อืม
ไม่ให้เขาไป
อืม
ไปมั่วสุมหรือว่าถ้าไปก็ยังดึงตัวเองกลับมาได้นะคะเรื่องสายใยสัมพันธ์นี่สำคัญมาก
ครับผม เอ่อในขณะที่ชุมชนครอบครัวผู้ปกครองนะครับต่างที่จะต้องทำมาหากินในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เรื่องของสายใยเรื่องของสัมพันธภาพเป็นปัญหามากนะครับในเรื่องของชุมชนและครอบครัว ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนยังไงดีฮะเป็นพ่อคนที่สองของพ่อแม่จริงๆเลย
ก็ก็ในในทางสังคมเขาคิดเราเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับ ในส่วนตัวเราเองเราคิดว่ามันเป็นหน้าที่
ครับ
นะครับหน้าที่เราที่จะต้องดูแล ดูแล บุตรหลานที่เขาที่ผู้ปกครองอุตส่าห์ส่งมาฝากเราไว้นะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้กลยุทธ์ทุกวิถีทาง
ครับ
นะครับแล้วก็ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไป
ครับ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆวิธีการต่างๆก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม เพื่อที่จะดูแลเด็กเพราะบางทีถ้าเราไม่ทันเขาเนี่ย
อืม
เราก็จะตกเป็นเป้าได้
ครับ
นะครับทั้งเป็นเป้าของ ผู้ปกครองเองเป็นเป้าของสังคม
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ครูเองก็ก็มีเครือข่ายมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีองค์ความรู้ที่ทางปปสเองก็ไปให้พวกเรา
อืม
พอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็เราประสานใกล้ชิดกับชุมชน
อืม
นะครับ
ครับผม ขออนุญาตเรียนถามอย่างนี้นะครับ เป็นครูในปัจจุบันนี้มันลำบากกว่าเมื่อก่อนมากนะครับ แตะเด็กก็ไม่ได้ พูดมากก็ไม่ดี ใช้เทคโนโลยีน้อยไปเด็กก็ไม่เข้าใจ ใช้มากไปก็ล้ำเส้น ผอครับมีคำแนะนำไหมครับ
อ๋อประเด็นนี้คงประเด็นที่เขากำลัง คอมเมนต์กันบ่อยๆว่าการศึกษาเรามัน drop ลงมันต่ำลงอะไรต่อมีอะไรประเด็นนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ประเด็นนี้ในในฐานะความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นไปตามยุคสมัยนะครับแต่ว่าเราเนี่ย
ครับ
เรากลับไป worry กับมันเยอะมากในเรื่องของ
อืม ไปให้ราคามันมาก
ของระดับ ใช่ครับ
อืม
แต่เรากลับในขณะเดียวกันในทางตรงข้ามเนี่ยเรากลับไม่ ไม่พัฒนา ในเรื่องของ กระบวนการการสอน
ครับ
นะครับไม่ใช้การสอนที่หลากหลาย
อืม
มันมีปัจจัยอื่นเยอะแยะมากมายครับที่ทำให้เกิดผลเหล่านี้
ครับ อืม
เริ่มต้นมาจากก็คือจากครอบครัวเลย
ครับ
อย่างที่ท่านอาจารย์ดอกเตอรท่านพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นจากครอบครัว
ครับ
ครอบครัวคนไทยเรามันเปลี่ยนไปเยอะแล้วไงครับมันไม่เหมือนครอบครัวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือ เราจะเจอเด็กหญิงแม่มากขึ้น
อืม
นะครับยังไม่ทันเป็นสาวเลยก็
สูงสุดของเอเชียครับ
ก็นั่นแหละทีครับก็ประเด็นนี้คือประเด็น
ผอครับ ประเทศไทยเป็นตัวเลขที่เราภูมิใจกันมากนะครับมี
ถ้าในในฐานะที่เป็นครูเนี่ยถ้าอยากจะฝากนะอยากให้ฝากคนที่มีส่วนร่วม
ครับ
คนที่รับผิดชอบบ้านเมืองให้กลับมามองปัญหานี้
อืม ครับ
เพราะปัญหานี้มันจะเป็นปัญหาหลักซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาอื่นตามมาเยอะแยะมากมาย
อืม มันเริ่มมาจากปัญหายาเสพติดไหมผอ
ผมว่าปัญหายาเสพติดมันไม่ใช่ฮะมันเกิดจากปัญหาครอบครัวก่อน
อืม อืม
ครอบครัวแตกแยก
ครับ
แล้วเด็กถึงจะกลับไปพึ่งยาเสพติด
ไปหาที่พึ่งข้างนอก
เป็นตัวช่วยครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับ ประธานชุมชนปัญหาแบบนี้เป็นปัญหาที่ ท่านสมชาติอยู่ใกล้มาก เพราะอยู่ในชุมชนแล้วก็เป็นผู้ประสานงานของชุมชนทั้งห้าชุมชนด้วย มีการพูดคุยกับตัวแทนแต่ละชุมชนกันบ้างไหมว่าเราจะจัดการแบบไหน เราจะเอาแบบไหนกับเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยง กับเด็กที่กำลังเดินเข้าไปหากลุ่มเสี่ยง กับเด็กที่ดีมากแล้ว
ก็เราได้ประสานกันนะทำการประชุมร่วมกัน
ครับ
เป็นครั้งคราว แล้วก็เราได้จัดแบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่ม
อืม ครับ
คือเด็กกลุ่มแกนนำ
ครับ
แล้วก็เด็กกลุ่มเสี่ยง
ครับ
แล้วก็เด็กที่ใช้สารเสพติดแล้ว
ครับ
ครับ แล้วเรามีกระบวนการวิธีการที่ดำเนินการเกี่ยวเด็กทั้งสามกลุ่มนี้ไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างก็เช่นเด็กแกนนำเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีกิจกรรมของเขา อย่างเช่นชมรม To be Number One ในชุมชนแบบนี้จะเป็นการแสดงจะมีเป็นเด็กที่กล้าเป็นผู้ที่สามารถอ่า
อืม
เพอเออเขาเรียกว่าทำกิจกรรมได้ดี
ครับ
ทำกิจกรรมข้างนอกเต้น ร้องเพลงรำอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับ
ส่วนเด็กกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะมีกระบวนการซึ่งนำไปเข้าค่าย เข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึง
ครับ อืม
แล้วก็คอยดูแลเขาในชุมชน ส่วนเด็กใช้สารเสพติด
ครับ
เราจะได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์ และก็
อืม
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัย
อืม
ขอนแก่นนะ โดยอย่างก็ที่ท่านอาจารย์อาจารย์ชนก
ครับ ชนกฤทัยครับ
ฤทัย ครับ กับกับคุณคุณ
ธิดารัตนสมบัติ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นมาคอยช่วยเหลือในการทำกระบวนการเกี่ยวกับเด็กที่ใช้สารเสพติดแล้ว
อื ม
ก็ตอนนี้ทางชุมชนได้ทำทุกวันอาทิตย์ฮะ
อื
ทุกวันอาทิตย์ตอนตั้งแต่สี่โมงเย็น
ม ครับ
ครับ
น่าสนใจ อาจารย์ทำยังไงครับ วิธีการรูปแบบหรือว่าโมเดลที่เราทำเข้าค่ายกับเด็กที่ติดแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ คือตอนแรกที่เข้าไปนี่คือเป็นเรื่องของการเรียนการสอนนะคะคือเมื่อสักพฤษภาแล้วก็มิถุนาที่แล้วนี่ที่นักศึกษาปริญญาโทอาจารย์พานักศึกษาปริญญาโทเข้าไปประเมินชุมชนในวิชาฝึกปฏิบัติการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช
ครับ ครับ อืม
พอเข้าไป observe คุณพ่อประชุมที่กับชุมชนเนี่ยก็เห็นว่าสิ่งที่ชุมชนทุกคนคือกรรมการแล้วก็ลูกบ้านทุกคนรู้สึกเนี่ยคือปัญหาสารเสพติดของเยาวชน
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็ได้เอานักศึกษาเข้าไปซึ่งมีกันห้าคนเนี่ยค่ะ
ครับ
กับรวมอาจารย์ด้วยก็หกคนแล้วก็ไปขอความร่วมมือจากจิตสังคมด้วยอีกหนึ่งคนจากโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นเนี่ยนะคะก็เข้าไปประเมินชุมชนก่อนว่าชุมชนมี
อืม ครับ
resource อะไรบ้างมีจุดแข็งตรงไหนมี
อืม
input อะไรแล้วถึงไปประเมินกระบวนการ
ครับ ครับ
แล้วก็มี output ยังไงที่มันจะเป็นผลกระทบ feedback loop เข้ามาในเรื่องของการจัดการสารเสพติดแล้วเราก็เจอว่าชุมชนนี้มีความเข้มแข็งมากในเรื่องของอ่ากองทุนมีผู้นำชุมชนมีกรรมการหมู่บ้านแต่ว่า
อืม อืม
process ที่ยังยังยังเป็นจุดที่ปรับปรุงกันได้อยู่ก็คือทุกคนรู้สึกหมดเลยแต่ว่ายังสื่อสารกันไม่ค่อยจะเข้าใจยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันตรงนี้ค่ะ
ไม่เป็นทิศทางเดียวกัน การลงมือทำปฏิบัติยังไม่เป็นทิศทาง่เดียวกัน
ค่ะ ใช
แต่คนรู้สึกหมดเลย่ว่า
ใช
อันเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อชุมชนเราแน่นอน ถูกต้องไหมครับ
ใช่คือทุกคนได้รับความเดือดร้อนหมดนะคะแต่ว่ายังไม่เชื่อว่าชุมชนเองเนี่ยมีศักยภาพยังไงบ้างใครจะมีบทบาทยังไงบ้างในการที่จะเข้ามาช่วยปัญหาของชุมชน
อื ม ๆ ๆ ครับ ครับ
โดยตัวชุมชนเองเพราะจะให้คนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีบทบาทในเรื่องของการส่งต่อ
ครับ
หลังจากนั้นแต่ว่าคนที่อยู่กับอยู่กับสถานการณ์แล้วเห็นมอนิเตอร์ได้ดีที่สุดก็คือคนในชุมชนเอง
ถูกต้อง
ตรงนี้ค่ะที่นักศึกษาเข้าไปประเมินแล้วก็เข้าไปจัดโครงการ สองสาม โครงการเพื่อทำให้ชุมชนเห็นศักยภาพของตัวเองแล้วก็สื่อสารกันได้แค่นั้นเองค่ะให้ให้กลไกดำเนินไปได้ทั้งที่เขามีอินพุตอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม ครับผม เอ่อ ท่านผอ. ครับ กระบวนการในโรงเรียนเนี่ยมีวิธีการจัดการให้เด็กจัดการกันเองยังไงครับ สำหรับเรื่อง เรื่องเหล่าเนี้ยครับ
คำว่าเด็กจัดการกันเองนี่ถ้าพูดแล้วมันคงคงใช้ไม่ได้แต่ว่า
อืม
มันจะรุนแรงไป
อืม
แต่ว่าเราเราให้เด็กเขาดูแลกันดีกว่าใช้คำว่าดูแลดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
ก็คือมันจะประมาณว่าเพื่อนช่วยเพื่อนประมาณนี้ครับ
อื ม
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเห็นให้เขาเห็นก่อนว่า ภัยจากไอ้สิ่งพวกนี้สิ่งเสพติดเหล่านี้มันจะเกิดกับตัวเองเป็นยังไงบ้างเกิดครอบครัวเป็นไงบ้าง
ครับ อืม อืม
โดยคณะครูอาจารย์เราเนี่ยนะครับจะเป็นคอยกำกับติดตามดูแล
ครับ ครับ
แล้วก็ฝากเพื่อนช่วยกันดูแล
อืม
อันดับแรกคือสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราเราจะลงโทษเขาก่อนเลยคงไม่ได้
ไม่แข็งไม่ได้เลยอืม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะมันมันมันผิดเลยล่ะ เราก็ต้องดูเพราะว่าทุกคนเกิดมาไม่มีใครติดอยากติดยาเสพติด
อืม
นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่จากประสบการณ์ที่พบมาเนี่ยคือส่วนมากเกิดจากเด็กมีปัญหาทั้งสิ้น
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็ต้องไปหาต้นตอของปัญหา
อืม
ก็คือแวะไปที่บ้านเขา
ครับ
เพราะเขามีโครงการเยี่ยมบ้านไปหาเขาที่บ้าน
อืม นั่นก็เป็นกิจกรรมหนึ่งใน ในโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับที่เยี่ยมในโรงเรียนครับโดยคณะครูอาจารย์จะลงพื้นที่ครับ
อืม อื
จากนั้นเราก็มาดูว่าเราจะหาทางแก้เขาอย่างไรบ้าง
ม ครับ
ประเด็นหนึ่งที่จากประสบการณ์ที่เคยทำมาก็คือ เราต้องเปิดพื้นที่ให้เขาคุยกับเราให้ได้
เรื่องใหญ่มาก
ใช่แม้แต่ตัวผู้อำนวยการเองก็ควรจะต้องลงไปคุยกับเด็ก
ครับ
ต้องคุยกับเขาผมก็คุยกับเด็กอยู่ประจำแต่เราจะไม่เจาะลึกเน้นเฉพาะเด็กที่ติดยาหรือ
อืม ครับ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทางอื่นเท่านั้น
อืม
มองโดยภาพรวมอย่าไปชี้ไปตราหน้าเขาว่า เขาไม่ดี
อืม
ถ้าเราชี้เราตราหน้าเมื่อไหร่เขาจะจากเราทันที
อืม เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ที่ฟังแล้วคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะ คนที่เป็นทั้งพ่อ แล้วก็เป็นทั้ง ผู้บังคับบัญชา แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องดูแลคนเป็นร้อยๆคนที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ เรื่องใหญ่มากนั่นก็คือเรื่องของ ความเข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดพูดคุยกันให้มากขึ้น อันนี้ต้องฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยในชุมชนนะครับ อย่าตัดสินใครคนใดคนหนึ่งเพียงเพราะ เขาอาจจะก้าวพลาดได้ เพราะเราต้องต้องรู้ว่าต้นตอมาจากไหนนะครับ ไปที่ประธานชุมชน จากนี้ไปการขยับขับเคลื่อนของชุมชนสามเหลี่ยม ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มันจะเป็นในทิศทางไหนฮะ
ก็จะเน้นในด้านการให้อภัยกันนะ
ครับ
คือเราต้องช่วยเหลือกัน เพราะว่าเด็ก ที่มีปัญหาทุกคนนะฮะไม่อยากมีปัญหาดังนั้น
ครับ
เท่าที่ได้สัมผัสกับเขาเด็กต้องการเป็นคนดีทุกคน
ครับ
เพียงแต่ว่าสังคม ยังไม่ให้โอกาสเขายังมองเขาว่าเป็น เป็นผู้ผิด
อืม
ตรงนี้เรามีกระบวนการซึ่งจะกระทำโดยเรา ชุมชนได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินมา เราก็นำนำกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยมาเป็นหลักในการ
ครับ
ปฏิบัติของชุมชนปฏิบัติเกี่ยวกับเยาวชน
ครับ อืม
และทางชุมชนเนี่ยแบ่งแบ่งชุมชนแบ่งการปกครองเป็นเป็นหกหกคุ้ม
ครับ
ในแต่ละคุ้มเราจะมีหัวหน้าคุ้มในการดูแลรับผิดชอบประชาชนในคุ้มนั้น
อืม ครับ
ทำให้หัวหน้าคุ้มได้ใกล้ชิดกับ ครอบครัว
ครับ
ของของตน
อืม
ทำให้เราควบคุมปัญหาและบริหารงานชุมชนได้ มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีกิจกรรมซึ่ง เป็นกิจกรรมของชุมชนบ่อยครั้ง
ครับ
ทำให้ประชาชนได้พบปะพูดจาคุยใครมีปัญหาอะไรมาแลกเปลี่ยน
ครับ
โดยเฉพาะ กับทางเรียนก็ได้มีการประสานงานกันมาตลอดในการทำกิจกรรม
ครับผม
ครับ
ท่านผอครับฝากอะไรดีถึงสถานศึกษาในชุมชนต่างๆ ที่อาจจะกำลังจะประสบปัญหาหรือว่าก็กำลังเดินทางไปในทิศทางที่ดีแล้ว มีคำพูดอะไรฝากหน่อยฮะ
คือปัญหาในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือตัว ผู้บริหารโรงเรียนคณะครูอาจารย์นะครับ รวมทั้ง สังคมรอบข้างที่หมายถึงชุมชนเนี่ย คงจะต้องร่วมมือกัน
ครับ
นะครับ เป็นภาคีเครือข่ายในการดูแล
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด ปัญหาชู้สาว หรือปัญหาอื่นที่มีผลกระทบกับ ลูกหลานเรา เพราะว่า กลุ่มคนเหล่านี้โตขึ้นเขาต้องมาทดแทนพวกเราอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่มีไม่มีความเข้มแข็งในการดำเนินชีวิต
ครับ
สังคมก็ต้องอ่อนแอ
ครับ
นะครับ ก็อยากให้อยากให้เราเข้าใจ เข้าใจว่าเด็ก เด็กเนี่ยทำไมเขาถึงต้องติดยา
ครับ
ทำไมเขาถึงมีประพฤติตัวอย่างนี้ให้เข้าใจแล้วก็
อืม
ต้องหาทางทุกวิถีทางช่วยเขาให้ได้
ครับ ครับผม
นะครับ แต่ว่าก็คงไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเราหมดความสามารถจริงๆแล้วเราคงต้องหาคนอื่นมาช่วยด้วย
ดีกว่าอยู่เฉยๆนะใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับใช่ครับ
เอ่ออาจารย์ครับ
มันเป็นหน้าที่ฮะ
ครับผม อาจารย์ครับ มีอะไรฝากไว้ให้ในแง่ของจิตเวชเราเนี่ย
อ๋อค่ะ คือ ค่ะกำลังฟังที่ท่านผอพูดเมื่อกี้นะนะคะว่าต้องเข้าใจเขาก่อนแต่ว่า
ครับ
คำนี้แหละสำคัญมากคือพูดง่ายแต่ว่าทำนี่ค่อนข้างจะยากและถ้าไม่เท่าทันตัวเองเนี่ยก็จะผ่านตรงนั้นไปเลยเพราะว่า
ยาก
อืม
ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเราเราจะ มองพฤติกรรมของเด็กในมุมมองของเราเองด้วยคำอธิบายของเราเองเรายังไม่ได้
ครับ อืม
คือต้องยอมรับว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาเป็นตัวของเขาเองละเราเนี่ยหมดอำนาจไปตั้งแต่ก่อนจะเป็นวัยรุ่นนิดๆแล้วนะคะพอเขามีความคิดของตัวเขาเองแล้วเนี่ยการที่จะเริ่มเข้าไปช่วยเหลือใครอย่างแรกเลยก็คือ
ครับ
เราต้องเข้าใจกรอบความคิดเขาก่อนว่าเขาคิดเขาแปลพฤติกรรมเขาว่าเป็นยังไง
ครับ อืม
เหมือนกับต้องมองเข้าไปในตัวเองแล้ว ต้องเห็นปัญหาในตัวเองว่าเอาแล้วทำไมคุณแม่ถึงติดการช้อปปิ้งล่ะคุณพ่อถึงติดเหล้าล่ะอะไรแบบนี้เราเองก็ติดอะไรบางอย่างเหมือนกันมันก็ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อื ม ๆๆอืม ครับ อืม
เด็กโดยเฉพาะเด็กนอกระบบเนี่ยเขาทำไมต้องติดยาเสพติดล่ะเพราะเขาต้องการอะไรบางอย่างนั่นคือการ
ครับ อืม อืม
การนับถือตัวเองที่เขาไม่เคยได้เพราะเขาเป็นเด็กนอกระบบอะไรแบบนี้นะคะก็คือ
ครับ ครับ
เปิดใจฟังเขาสักนิดนึงฟังจริงๆให้ได้ยินแล้วจะรู้ว่าเขาคิดยังไงเขาทำเพื่ออะไร
ครับ ครับผม
ขออนุญาตเสริมท่านอาจารย์นะครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ประเด็นนี้คือเป็นประเด็นองค์ความรู้ที่ทางเรียนเราไม่มี
ครับ
พวกผมเป็นครูไงครับครูก็คือสอนหนังสืออย่างเดียว
อืม ครับ
แต่การกระบวนการในการจัดการดูแลพวกนี้
อืม
ต้องต้องมาจากผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับว่าก็
ก็สำคัญมากในการทำงานที่เป็นภาคีเครือข่ายกัน
ครับ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวครับ เพราะอย่าลืมนะครับเป็นครูเนี่ยถ้าเราสอนผิดมันคือบาป
อืม
ทำอะไรผิดผิดก็คือบาปนะครับ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีผู้รู้มาช่วยเรา
อืมใช่เหมือนเราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปโดยที่เรายังไม่ได้พูดคุยกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาผิดเลย
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำผิดก็ได้ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามแต่ทุกคนต้องการมีบาดแผลเป็นของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้และได้จำว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยล้มแล้วก็มีแผลเป็น เราจะได้ก้มมองได้ว่าจากนี้ไปเราก็จะไม่ล้มลงแบบนี้อีกแล้ว คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันชุมชนใดชุมชนหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเกิดมาแล้วจะมีคนดีทั้งหมดทั้งในชุมชนเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อให้เราได้รู้ว่าอันไหนดีหรือไม่ดี เพื่อให้เรารู้ว่าอันนี้คือการให้กำลังใจ อันนี้คือการเดินต่อ ชุมชนสามเหลี่ยมก็กลายเป็นชุมชนหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่าง ที่กำลังวัคซีนตัวเองป้องกัน ไม่ให้เรื่องร้ายๆแบบนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โต อันนี้แค่เริ่มเห็นปัญหานะครับ ทุกคนยังสนที่กำลังกันเอาเครือข่ายหลายๆเครือข่ายมาร่วมพูดคุย แล้วก็ร่วมหาทางออกร่วมกัน นี่คือตัวอย่างที่นำมาฝากคุณผู้ชมในเรื่องของยาเสพติดนะครับสำหรับสามเหลี่ยมอุ่นใจต้านภัยยาเสพติดก็ขอให้เป็นเกราะกำบังที่แข็งแรงและขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่เสียสละเวลาเสียสละเรื่องส่วนตัว เสียสละหลายๆโอกาสเพื่อที่จะสร้างกำแพงให้กับชุมชนที่ตัวเองอยู่ หรือว่าชุมชนที่ตัวเองเข้าไปมีบทบาทกราบขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเวทีชุมชนนะครับ เรื่องของคุณผู้ชมก็คือเรื่องของเราเรื่องของชุมชน ก็คือเรื่องใกล้ตัวเรามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เราจะร่วมแก้กันได้ อย่าดูดายนะครับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในพลังเล็กๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นพลังก้อนใหญ่นั่นเอง วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ